เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
อืมนี่ไงโอ้เก่งจัง แต่ว่านี่กำนันก็คือมือดำแล้วมันล้างไม่ออกนะ ตัดทิ้งอย่างเดียว
พี่อ้อมเหมือนกำลังไอ้เร่งกำลังวรยุทธ์
คอคอดกระ ภูเขาหญ้า กาหยูหวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง วันนี้อ้อมจะพาคุณผู้ชมมาตามรอยคำขวัญของจังหวัดระนองค่ะ แต่ว่าจะตามรอยทั้งหมดในวันเดียวเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวนะ เพราะฉะนั้นก็เลยขอเลือกมาสักท่อนหนึ่งก่อนก็แล้วกัน แต่จะเป็นอะไรติดตามได้จากรายการเมืองไทยดีๆวันนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมืองไทยดีดีพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หงาวจังหวัดระนองค่ะ และที่เห็นอ้อมยืนอยู่ท่ามกลางสวนที่แบบว่าโอ้โหต้นไม้ขึ้นกันสวยงามขนาดนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดระนองนั่นเอง คุณผู้ชมลองดูซิว่าเจ้าต้นนี้ค่ะ ที่บ้านคุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แน่นอนว่าหลาย ๆ พื้นที่จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ว่าชาวระนองเรียกเจ้าต้นนี้ว่าต้นกาหยูค่ะ
กาหยูเป็นภาษาพื้นเมืองของจังหวัดระนองที่ใช้เรียกมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเราก็จะมีชื่อเรียกอื่นๆที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าพื้นที่นั้นจะเรียกว่าอะไร เช่นบางที่ก็เรียกกาหยี หัวครก ยาร่วง เล็ดล่ออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งกาหยูถือเป็นพืชเศรษฐกิจพื้นถิ่นแล้วก็ของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดระนอง มีการปลูกกันเยอะเลยที่เกาะพะยามแล้วก็ที่อำเภอหงาวที่เราอยู่กันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เรากำลังหาตัวเจ้าของพื้นที่กันอยู่ กำนัน
ครับ
ก็โอเจอแล้วกำกำนันคะ
ฮะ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 ครับครับผมครับ
กำนันกำนันคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือกำนันหมูเจ้าของพื้นที่ของเรานั่นเองนะคะ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันในสวนกาหยูหรือว่ามะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กำนันเล่าให้ฟังค่ะว่า เอ่อมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของระนองตอนนี้พื้นที่การปลูกในจังหวัดระนองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เอ่อเขาเรียกว่ามะม่วงหิมพานต์แต่ว่าชาวระนองเองเนี่ยเขาเรียกว่าต้นกาหยู
ต้นกาหย
นะสั้นๆเลยกาหยู
ู ค่ะ
ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า cashew nut นะ
อ่า <chuckles>
เราเรียก cashew nut เราเราอินเตอร์หน่อยนึง
ค่ะ
เอ่อเราเรียกต้นกาหยูเนี่ยนะครับกาหยูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นต้นที่ไม่ต้องใช้น้ำเยอะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะไม่ต้องอะไรเลยถ้า
เขาขึ้นในดินทรายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เออสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าลูกชังไอ้ต้นกระหยูนี่ลูกชังไอ้ลูกรักเนี่ยได้นมกินได้อะไรกินได้
ลูกชัง
ดูแลเต็มที่อ้วนท้วนสมบูรณ์
อืม
ไอ้ลูกชังเนี่ยช่างหัวมันเถอะ
ไม่ต้องดูแลอะไร
โยนเข้าไปทำไรเข้าไปเรียบร้อยสุดท้ายลูกชังเลี้ยงบ้านครับ
อืม
ลูกชังเลี้ยงบ้านลูกรักเป็นไงฮะ
อืม
มีแต่กินนู่นนี่นั่นหมด
อืม ค่ะ
หมดไปหลายตังค์แต่ลูกชังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่า
ค่ะ
คืนให้พ่อแม่ด้วยนะครับเนี่ยก็คือข้อดีของเขาของจังหวัดระนองเองเนี่ย
อืม
พอเรามาดูว่าไอ้ช่วงเนี้ยพอเวลา พืชเศรษฐกิจต่างๆมันเข้ามาภายในจังหวัดระนองของเรา มันเลยทำให้ ในส่วนของกาหยูที่มันเดิมๆเต็มพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยมันได้ลดไปเยอะเยอะเยอะมาก
เมื่อก่อนเยอะใช่ไหมคะอ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคนที่ เข้ามาอาศัย
อืม
แทนที่ของป่าหรือแทนที่ของป่ากาหยูนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยน้อยลงแต่ความสำคัญของกาหยูไม่ได้น้อยลง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับความสำคัญของกาหยูไม่ได้น้อยลงยิ่งคุณสมบัติของเขายิ่งตัวของเขาเนี่ย ยิ่งมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับโดยใช้ในเรื่องของ วิธีการคั่วกาหยูมั่งวิธีการทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนานาต่างๆนานาได้ประมาณนั้น
อา ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นเนี่ย อ้อมอยากจะทราบว่าจริงๆเนี่ยกาหยูอะแถวบ้านอ้อมก็มีนะอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ
ฮะฮะ ใช่ครับใช่
บ้านกำนันเรียกกาหยูใช่ไหมคะบ้านอ้อมเรียกหลายอย่างมากนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แบบเอ่อหัวครก
อืม
อะไรนะยาร่วยใช
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่พื้นที่
่ คราวเนี้ยเจ้ากาหยูของระนองเนี่ยเขามีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากหัวครกบ้านอ้อมอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
ครับ กาหยูระนองเนี่ยหนึ่งเลยถ้าเขาดูเนี่ยตามพันธุ์เนี่ยใบเขาจะคมๆมนๆขนาดนี้
ค่ะ อืมนี่ใบเขาอ้วนมากเลยนะ
นะครับ ใบอ้วนมากครับอันนี้ก็คือได้รับการดูแลใบยอดอ้วนถือว่าเป็นกาหยูที่เป็นกาหยูพื้นถิ่นนะครับแต่ที่อื่นเนี่ยใบเขาจะเรียวยาวกาหยูของเราเนี่ยเขาเรียกกาหยูกินเมล็ดไม่ใช่กาหยูกินยอดเพราะฉะนั้น
แต่เราก็กินนะ
เราก็กินนะครับอันนี้คือส่วนส่วนส่วนอื่นเนี่ยที่เราเห็นตรงเนี้ย
เราเอาไปเคียงข้าวได้นะ
คือยอดเนี่ยเราใช้เป็นตัวเคียง
ค่ะ
น้ำพริก
อืม
ต่างๆนานาเขายังมีคุณสมบัติอีกนะความฝาดของเขาเนี่ยเขาถือว่าดีกว่าบลูเบอร์รี่ถึงหกเท่านะครับ
กินเลยได้ไหมคะชิม
ได้ได้ได้ลองชิมดู
อ่านี้ชิมชิมได้เลย อันนี้คือเขากินได้ใบยอดก็กินได้ แล้วก็ผลมาละคะ มันจะต่างจากที่อื่นยังไง
ผล เอ่อกาหยูบ้านเราเนี่ย เข้าใจได้ว่าผลเนี่ยของเขาเนี่ยมีรสชาติที่หวานหอมนะครับกว่าที่อื่น
อืม
นะครับเนื้อของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่แต่เม็ดของเขาเนี่ยจะใหญ่ความหมายของผมก็คือว่าเม็ดกระหยูของเราเนี่ยของระนองเนี่ยเม็ดเขาจะใหญ่
โตเด้งมาเลย
โตเด้งมาเลยพอเวลาคั่วกระหยูเนี่ยถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีแต่เนื้อของเขาเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากเพราะเขาไปเลี้ยงเมล็ดมากกว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่า นะทีนี้
กาหยูหวานอะเนาะบ้านเรา
ใช่กระหยูหวานแต่ความหวานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะหวานกว่าที่อื่นรสชาติที่อร่อยกว่าที่อื่น
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยก็เลยว่าเออกระหยูของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยเรียกว่า
กาหยูหวาน
โอ้เห็นไหมกาหยูหวานที่อื่นกาหยูรสชาติอื่นอาจจะเปรี้ยวอาจจะฝาดแต่ของเราก็ถือว่ากาหยูหวาน
อาอาจอาจจะฝาดฝาด อืม นี่คือ
นะฮะคุณสมบัติที่แตกต่างจากที่อื่น
ที่แตกต่างจากที่อื่นนั่นเองค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยนอกจากที่เขาจะทานผลของมันอ่า
นะ อือฮึ
ใบก็ทานได้นะคะ
ใช่
เจ้าเม็ดกาหยูเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนอกจากที่เขาจะเมื่อกี้กำนันบอกว่าเอาไปคั่วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จริงๆเขาแปรรูปได้หลายๆอย่างมากๆเลย อย่างในพื้นที่ของหงาวเนี่ยค่ะนำไปทำเป็นอะไรได้บ้าง
ใช่ ของเหงาเนี่ยหลังจากที่คั่วเนี่ยมันก็ยังไปทำน้ำนมกาหยูได้ด้วย
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูว่าเออทำน้ำนมกาหยูเป็นวิธีการยังไงแล้วก็รสชาติเป็นไงแตกต่างเป็นยังไงแล้วคุณสมบัติคือสิ่งที่แตกต่างจากที่อื่น
อืม อืม
นะครับมันกินรสชาติไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่า
อา
มันให้ความคุณค่าทางอาหารของความเป็นกาหยูของเราด้วย
ยังไม่เคยชิมใช่ไหม เราเชื่อว่าหลายคนนะยังไม่เคยชิมนมกาหยูแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องให้กำนันเนี่ยพาเราไปดูทั้งการคั่ว การทำนมกาหยูว่าจะทำยังไงแล้วรสชาติจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวกำลังพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วตกลงยอดกระหยูรสชาติเป็นไง
ทำไม
กิน <laughs> เอากินคนเดียวดิไม่ให้คนอื่นกิน
เหมือนกินมะม่วงมัน อร่อยกินได้ตามที่กำนันสัญญากันไว้ค่ะว่าจะพาเรามาดูการคั่วเม็ดกาหยูแบบวิธีโบราณ
ครับ
ซึ่งเป็นวิธีที่ชาวบ้านสมัยก่อนเขาคั่วกันแบบนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
กำนันเล่าให้ฟังหน่อยว่าวิธีการเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อกาหยูเนี่ยพอได้มาเนี่ยก็ต้องไปตากแห้งก่อน
อ่า
นะพอเราเราตากแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแช่น้ำพอแช่น้ำเราก็เตรียมเพื่อจะไปคั่วกาหยูแบบโบราณเลย
โอ้เอาไปตากเอาไปแช่กว่าจะได้คั่วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาสาธิตวิธีการคั่วให้ดูได้ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ใช่วันนี้ถือว่าของจังหวัดระนองเนี่ยเป็นการคั่วกาหยูที่เหลืออยู่ที่เดียวนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยด้วย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นมีคำถามค่ะกำนันว่าทำไมเขาถึงไม่นิยมคั่วแบบโบราณกันแล้วอะคะ
เออมันค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเราต้องคั่ว
อืม
ในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์กาหยูเนี่ยตอนนี้เริ่มเหลือน้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะตอนนี้เริ่มเหลือน้อยลง
อืม เดี๋ยวนี้เขาก็เลยไม่นิยมคั่วโบราณเขาก็จะเอามาต้มกันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ ใช่แต่ของระนองนี่เราถือว่าตอนนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นสิ่งที่มันเป็น ทั้งการคั่วโบราณแล้วก็ในเชิงของการอนุรักษ์ในเชิงของการท่องเที่ยวด้วยนะครับได้เชื่อมโยงกันด้วยครับผม
อืม อืม โอเค งั้นเดี๋ยวขอดูวิธีการคั่วแบบโบราณกันหน่อยค่ะกำนัน เดี๋ยว
ครับ
เรามาดูกันค่ะคุณผู้ชมว่าพี่วี่เขาทำกันยังไง แรกเริ่มก็อันนี้คือที่เราตากมาแล้วล้างมาแล้ว
อ่านี่ที่ตากแล้วเรียบร้อยแล้ว
หนูเคยเห็นเขาทำตอนสมัยหนูยังเด็กๆอ่ะที่เราใช้แบบหม้อใบเล็กๆมาคั่ว
อือฮึ
แล้วมันจะมีน้ำมันออกมาใช่ไหมคะมันจะกระเด็น
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้กระเด็นด้วยไหมคะ
กระเด็น ด้วยครับตอนนี้
เราต้องอยู่ห่าง
เราตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกันก่อนเพื่อว่าจะดูว่าเนี่ยตอนนี้ พร้อมตรงไหนแล้วยัง
ๆอ๋อแล้วก็เกลี่ย
นะครับ แล้วก็เกลี่ยลงเรื่อยๆนะครับ
อ่า
อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับอุปกรณ์ไม่เยอะเราใช้แค่ สังกะสีที่ทำมาแล้วก็ทำให้มันเป็นรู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 ให้ไฟมันขึ้นใช่ครับเล็กใหญ่ก็แล้วแต่คนไหน
ก็แล้วแต่บ้านไหนจะประดิษฐ์ยังไง อืม ค่ะ
นะครับนี่
แล้วแล้วต้องใช้เวลาคั่วนานเท่าไหร่กว่ามันจะสุก
อยู่ที่คนนี้เลย
คั่วนานไหมคะพี่ นานเท่าไหร่ได้คะ สิบห้านาที
คือหลัก
นี่มันเริ่มจะกระเด็นแล้วใช่ไหมคะ
หลักสำคัญก็คือการควบคุมไฟ สิ่งที่ยากตอนนี้เนี่ยของของจังหวัดระนองหรือตำบลหงาวเราเองเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คนที่ทำในเรื่องของคั่วกาหยูเนี่ยมีไม่กี่คนเท่านั้นเองเขาจะเป็นมือเดียวมือหนึ่งเขาจะวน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 ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมือคั่วกาหยูที่เชื่อใจได้เนี่ยมีไม่กี่คน
อืม อืม อ๋อ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการคั่วกาหยูที่มีอัตลักษณ์และก็มีความแตกต่างนะครับของเรา
ค่ะ นี่เริ่มมีเสียงดังเปรี้ยเปรี้ยแล้วนะคะ
เริ่มมีเสียงดังเปียบอืม
ปกติเนี่ย คุณคุณลุงเคยคั่วแล้วมันกระเด็นโดนบ้างไหมคะ โดน คั่วมา อ๋อต้องใส่แขนยาว ซึ่งเราก็ดูทิศทางไม่ออกนะว่าเขาจะกระเด็นไปไหนต้องระวังด้วย
ใช่ใช่ตอนนี้เราอยู่ใกล้ได้ก่อน นะฮะ
ใช้คำว่าเราเดี๋ยวหนูจะถอยห่างนะคะ หนูทิ้งกำนันเอาไว้ตรงนี้
<laughs> เอ่อในเรื่องของการคั่วกาหยูเนี่ยมันจะมีพวกน้ำมันในตัวของเม็ดกาหยูอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมันก็จะผสมผสานกันทำให้น้ำมันที่อยู่ในตัวกาหยูกับไฟที่อยู่ข้างล่างเนี่ยตอนนี้มันเริ่มน้ำมันมันลงไปข้างล่าง
ค่ะ
พอสักพักหนึ่งเนี่ยตัวของเขาเนี่ยเขาจะเผาตัวเอง เขาจะเผาตัวเองจนตัวเขาดำ คนเผาเนี่ยเขาจะดูว่าจังหวะนี่มันได้หรือไม่พอจังหวะได้คั่วเรียบร้อยเสร็จแล้วจังหวะดีๆสวยๆเสร็จปุ๊บก็จะดึงลงแล้วก็
อืม
ทำให้มันเย็นทันที
อ๋อ
นะครับแล้วก็เริ่มคั่วเอ่อแล้วก็เขาเรียกวิธีการตอกต่อยแบบโบราณ
ก็คือสมัยโบราณเออ
เอาเม็ดในเอาออกมาใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้คุณลุงเขาคั่วให้เสร็จก่อน
นะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าวิธีการต่อยแบบโบราณแบบเดิมๆจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ใช้เวลากันสักแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ เมื่อกี้นี้เราคั่วกันไฟลุกโชนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการคว่ำกระบะแล้วค่ะกำนัน
ใช่ ลูกโชว์เรียบร้อยแล้ว ครับ
คราวนี้ทำไงต่อคะเนี่ย ร้อนร้อนมากเลยนะ
เนี่ยเราพอเวลาคั่วกาหยูเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเทนะครับเทเพื่อให้ตัวกาหยูของเขาเนี่ยได้
เขาจะเทลงมาอย่างนี้
ในความร้อนของเขาเนี่ยได้คลายความร้อนออกมานะครับเราก็จะเกลี่ยหน่อยหนึ่ง
มันคลายความร้อน เกลี่ย
เกลี่ยหน่อยหนึ่งให้ผสมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีทรายมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เกลี่ยให้มันคลุกทรายหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องทิ้งไว้สักพักไหมคะให้เขาเย็น
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับ
แล้วพอหลังจากขั้นตอนเนี้ยพอน้องเย็นแล้วอะค่ะ เราก็จะทำการกระเทาะกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า ต่อย
ต่อยอ๋อ
ต่อยต่อยอย่างเงี้ย
ต่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่าต่อยหนูนะคะ <laughs> ต่อยเม็ดกาหย
อ่าต่อยเม็ดกาหยูแล้วต่อยเม็ดกาหยูสมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องมือนะครับพอไม่มีเครื่องมือเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยไปเรื่อยๆอาจจะมีก้อนหินมั่งท่อนไม้มั่งอะไรมั่งก็เอามาต่อยอย่างเงี้ยกิน
ู อ่า อ่ะ งั้นต้องบอกอย่างนี้นะว่าวันนี้เราพามาดูการคั่วการต่อยแบบโบราณจริงๆนะคะ
จริงฮะ
เดี๋ยวกำนันพาไปต่อยให้ดูหน่อย
ได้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 
ให้น้องเย็น ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการต่อยแล้วนะคะ พอให้น้องเขาเย็นใช่ไหมคะ เย็นจริงไหมคะกำนันลองจับดู <laughs> อ่า
ครับผม เย็นครับเย็นเย็น เนี่ยเย็นมากเลยครับ
ก็ต่อยก็บนก้อนหินธรรมดาเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่มันก็จะ เอ่อดำๆเนาะ
มันอืม
เวลาต่อยเนี่ยต่อยกาหยูเนี่ยเขาจะมีเทคนิควิธีการต่อยเขาจะต่อยที่หน้าหัวมันก่อนที่งองอตรงเนี้ย
อ๋อ ต่อยตรงนี้ออกง่ายกว่าเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค นี่ถ้าเกิดหนูต่อยก็คือจะมีสีแดงปนออกมา <laughs> โดนนิ้วตัวเอง เราเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านน่ะ เห็นแบบนี้แล้วอาจจะคิดถึงที่บ้านหรือคิดถึงสมัยเด็กๆที่
อืม
หลายคนเคยทำนะ อุ้ย
เห็นไหม
นี่ อันนี้เหมือนที่ร้านขายของฝากที่เราไปซื้อ มันจะมีให้เลือกเนาะ แบบบางคนชอบกินแบบคั่วโบราณอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับอันนี้คือสไตล์คั่วโบราณเลย
เรากินทั้งทั้งเปลือกอันนี้ได้ไหมคะกำนัน
เอ่อมันจะมีรสชาติขมนิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นอรรถรสของรสชาติเขาแหละ
มันหอมนะ
แต่เนื้อในเขาหวานใช่ จะหอมปกติ
อืม มันมันหอมหอม อร่อย อ่า อันนี้คือขั้นตอนการคั่ว
อืม
แบบโบราณที่กำนันพามาดูนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาหยูเขาสามารถนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างเลย วันนี้เดี๋ยวกำนันจะพามาดูอีกหนึ่งอย่างที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นนมได้ด้วย
ครับผม ใช่ใช่ใช่เขาเรียกน้ำนมกาหยู
อ่า นมกาหยูจะน่ากินแล้วก็จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะแต่ว่านี่กำนันก็คือมือดำแล้วมันล้างไม่ออกนะ
อ่า ครับครับ
ตัดทิ้งอย่างเดียว อืม นี่ไง โอ้ เก่งจัง
และในความโชคดีของเราในวันนี้คือสถานที่ที่เรามาคั่วเม็ดกาหยูเนี่ยอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่ชาวบ้านเข้ามาร่อนแร่กันพอดี กำนันหมูก็เลยชวนพวกเรามาร่อนแร่กัน ถูกชวนแบบนี้มีราคาที่เราจะปฏิเสธ เดี๋ยวไปร่อนแร่กันค่ะ
พี่อ้อมเหมือนกำลังไอ้เร่งกำลังวรยุทธ์
โหคุณผู้ชมคะ การร่อนแร่เนี่ยปวดหลังปวดเอวใช้ได้เลยนะ แต่ว่าสนุกดีเหมือนกันค่ะ ใครที่มีโอกาสมาที่อำเภอหงาวเนี่ยก็มาลองทำกิจกรรมนี้กันได้ แต่อย่าลืมนะเหมือนที่อ้อมบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกใช่ไหมว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมนมกาหยูกัน เดี๋ยวตามไปดูนะว่านมกาหยูเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นยังไงกันค่ะ
หลังจากที่เราไปดูการคั่วเม็ดกาหยูกันมาแล้วนะคะ จะพามาดูอีกหนึ่งการแปรรูปค่ะว่ากาหยูสามารถทำเป็นอะไรได้บ้างนะคะ สิ่งที่พามาดูวันนี้ก็คือการทำนมกาหยูค่ะ แล้วก็อ้อมอยู่กับคุณป้าปรานอมแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากจะได้ชิมนมกาหยูซึ่งเราไม่ได้หาชิมกันได้โดยทั่วไปใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ก็ไม่มีใครเขาทำกันหรอกค่ะ
อืมแต่คุณป้าทำอยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวคุณป้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวัตถุดิบในการทำของเรามีอะไรบ้างคะ
ก็มีกะหยูนะคะ
แต่กาหยูอันนี้เป็นกาหยูที่
กะหยูนี้กะหยูที่เขาอบมาแล้วนะคะเป็นกะหยูขาวนะคะ
อื ม ค่ะ
กะหยูเผาเราเราไม่ทำนะคะ เพราะกลิ่นมันจะแรงไปหน่อย
อื
แล้วก็มีไซรัปนิดนึงนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็ผสมน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
อย่างนี้นะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มี
เกลือ
เกลือ
เกลือนี่ขาดไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> งานทุกอย่างเนี่ยแต่อาหารทุกชนิดต้องใส่เกลือมีเกลือผสมนะคะ
มีเกลือ
อันดับแรกเราก็เอาเม็ดกระหยูของเราเนี้ยไปล้างให้สะอาด
อ๋ออันนี้คือหลังจากที่คุณป้าล้างเรียบร้อยแล้วต้องแช่น้ำไว้ด้วยใช่ไหม
ล้าง ล้างแล้วนะคะ แช่น้ำหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้มันนิ่มจะได้ปั่นง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วก็เราก็จัดการอ่ะเดี๋ยวน้องช่วยถือเอาเม็ดกาหยูที่แช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วลงเครื่องปั่นได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าใส่ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ใส่หมดเลยค่ะ ตวงมาแล้ว ตวงไป เป็นถ้วยตวงอะค่ะ
ค่ะ
ครั้งละหนึ่งถ้วยพอ
ก็ใส่
ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ
เกลือ นิดหน่อย
กันท้องอืด <laughs> ค่ะ
อ๋อกันท้องอืด <chuckles>
แล้วก็ใส่น้ำ
ใส่ราบอันนี้แล้วแต่ใครชอบหวานเท่าไหร่
ใส่หลับใส่หลับชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวหวาน
อันนี้หวานกำลังดีค่ะ
ค่ะ กำลังดี กำลังอร่อยเลย
อืม
ก็เติมน้ำนะคะน้ำนี่ต้มสุกแล้วนะคะ
อันนี้นะ อืม
ต้มสุกแล้วเป็นน้ำเราใส่
ปึ๊บอันนี้เรากะเอาเหรอคะคุณป้า
เอ่อ โถนี้ก็
ประมาณนี้
เกือบเต็มโถนะเกือบเต็มโถ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าที่ป้าใส่น้อยก่อนนี่เพื่อให้มันปั่นละเอียดเร็ว
อ๋อแล้วก็ลงมือปั่นได้เลย
ใช่ เมื่อก่อนนี้จะทำแบบกรองใช่ไหมตอนนี้เราจะ
ปึ๊บ อันนี้คือน่าจะได้แล้ว
น่าจะได้แล้วค่ะ
ได้ไหมคะ คุณป้าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้การกรองกันด้วยนะ
อย่าง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกรองแล้ว เพราะว่ามันจะมี texture ของตัวเม็ดกาหยูด้วยเบาๆ เวลาเรากินเข้าไปใช่ไหม
ใช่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 
อันนี้ก็เอาน้ำผสมในน้ำผึ้ง แล้วก็
น้ำผึ้งมันเหนียวไงคะ
ค่ะ คนให้เข้ากัน นี่ใช้สูตรเดียวกับแม่ที่บ้านเลยค่ะ มันขึ้นมาเลอะข้างๆใช่ไหมคะ
<chuckles>
ราดลงไป
<chuckles> เราเราก็เหมือนกับเอามันลงไป
<laughs> อ่า
เดี๋ยวได้ปั่นต่อ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเติมน้ำให้
อ๋อ เติมน้ำเพิ่มไปค่ะ อันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่ ถ้าเกิดว่าเขามีวัตถุดิบใดๆก็สามารถทำทานได้เองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกได้หมด
อืม
ซื้อเขาแพงนะ
ซึ่ง
ที่ทำขายขวดประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนี่ป้าขายอยู่ ขวดหนึ่งยี่สิบห้าบาท
อืม ปั่นอีกรอบหนึ่ง อ่า อันนี้คือ
ลองดูลองดู
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ จริงๆขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ไม่ยากเลยนะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
แต่มันยากตรงเชื่อว่ามันยากตรงนี้ค่ะ ก็คือวัตถุดิบตรงนี้คุณผู้ชมจะหาแบบหายากนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ก้นมันมีอะไรลงไปหน่อย
ค่ะ
ไหนเห็นไหม
โอ้
บ่อน้ำมีอยู่
<laughs>
<laughs> ลองชิม
อันนี้คือเสร็จแล้วชิมได้เลย
เสร็จแล้วลองชิมลูกอร่อยไหม
อันนี้คือขั้นตอนที่หนูรอคอย
ได้นุ่นเอาเอา
อ่ะหนูถือแก้วนะคะ อุ้ยสีขาวสวยมากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วชิมเลยนะ
แต่ถ้าไม่ล้างนะมันมันจะไม่ขาวแบบนี้
อ๋อ งั้นหนู หนูขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ต้อง ได้เลยค่ะ ชิมค่ะลูก
มันไม่เหมือนนมที่เรากินทั่วไปนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมของเม็ดกาหยูอะคุณผู้ชม แล้วจะมีความมันๆนะคะคุณป้า
ใช่มันมีความมันเหมือนเรากินถั่วนะ
อ๋อ มันคล้ายๆนมอัลมอนด์แต่อร่อยกว่านะ
อร่อยกว่า
อืม
ลองชิมได้ค่ะลูก
อร่อย เดี๋ยวเราให้ทีมงานชิมด้วยค่ะ อ่า ชิม อร่อยไหม
เคยดื่มที่ไหนไหมคะ <laughs> ลองชิมหน่อยค่ะ
อ้อมชิมแล้ว ทีมงานชิมแล้ว confirm ว่าอร่อยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองชิมบ้าง อยากจะสั่งไปทาน มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณป้า
ค่ะ
สั่งคุณป้าทำได้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างคะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าสองเจ็ด แปดห้าสี่สาม
อ่าแต่ต้องออเดอร์ล่วงหน้ากันหน่อยเนาะ
ค่ะ ต้องล่วงหน้าวันหนึ่ง อย่างน้อยก็วันหนึ่ง
อ่า รับรองว่าถ้าเกิดว่าสั่งไปฝากไปอะไรอย่างเงี้ยถูกใจคนรับอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่า ค่ะ
นมกายูของระนองอร่อยมากเลย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กินกาหยูคั่วก็ว่าอร่อยแล้ว แต่พอได้มาลองชิมนมกาหยูเนี่ย อร่อยคูณสองไปเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหาชิมที่ไหนก็ได้นะ ต้องเป็นที่ระนองที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่เห็นอ้อมชิมแล้วนะคะ อยากจะมาตามรอยนะคะ ในส่วนของเม็ดกาหยูคั่วแล้วก็นมกาหยูเนี่ย รวมไปถึงของฝากอื่นๆของจังหวัดระนอง วันนี้อ้อมมีพิกัดร้านของฝากเตรียมไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อร่อยนะคะ น้ำนมกาหยู
ก็ของจังหวัดระนองนะครับของฝากก็จะมีหลากหลายนะครับอย่างเช่นพวกอาหารทะเลแปรรูปนะครับกุ้งแห้งกะปิปลาเค็มนะครับแล้วก็พวกผลผลิตทางการเกษตรแปรรูปก็จะมีเช่นพวกน้ำพริกต่างๆน้ำพริกไตปลา กาแฟโรบัสต้านะครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับของทางร้านนะครับ จะเป็นผู้ผลิต ผู้แปรรูปเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับโดยทุกๆปีในช่วงฤดูกาลนะครับจะรับซื้อเมล็ดสดจากชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดระนองครับ แล้วก็เราจะนำมาแปรรูปเพื่อไว้ขายที่ร้านตลอดทั้งปีครับก็จะมีตัวที่เป็น original เลยก็คือตัวเผาแบบโบราณครับตัวนี้สูตรนี้จะทำมาตั้งแต่สมัยแบบ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วครับแล้วก็จะมีอบเกลืออบเนยอบน้ำผึ้งอบคาราเมลครับก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับก็จะเป็นสินค้าหลักที่นักท่องเที่ยวเวลามาจังหวัดระนองแล้วต้องซื้อติดไม้ติดติดมือกลับไปนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติใครที่มาเที่ยวจังหวัดระนองนะครับก็อยากให้ช่วยอุดหนุนเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเพราะว่าร้านของเราเนี่ยใช้ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกโดยเกษตรกรและชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือการปลูกแบบพื้นที่น้อยมากแล้วครับเพราะว่าเขาไปปลูกหันไปปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นทำให้ต้นมะม่วงหิมพานต์เหลือลดน้อยลงทุกปีครับ แต่ทางร้านเราก็ยังใช้คงใช้ผลิตผลในพื้นที่จังหวัดระนองเป็นหลักในการนำมาแปรรูปมะม่วงหิมพานต์นะครับอยากให้ลูกค้ามาช่วยอุดหนุนเพื่อเป็นการส่งเสริมเกษตรกรด้วยครับถ้ามาจังหวัดระนองนะครับอย่าลืมมาซื้อของฝากที่ร้านวัชรีของฝากนะครับนอกจากมะม่วงหิมพานต์แล้วนะครับก็จะมีสินค้าจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปอื่นๆที่นำมาฝากขายที่ร้านด้วยครับ
เนื่องจากกาหยูเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมัน ผลิตได้น้อยลง นะครับรวมถึงพื้นที่ที่ปลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวในจังหวัดระนองนะครับมาชม ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของกาหยู ตอนนี้เราทำกาหยูเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ขอฝากไว้ว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีหนึ่งเดียวหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างมีอัตลักษณ์นะครับในส่วนตรงนี้อยากจะฝาก ทุกท่านนะครับว่า ช่วยสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำนมกาหยูกาหยูคั่วแบบโบราณกาหยูคั่วที่มีส่วนผสมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคาราเมลคั่วด้วยเกลือคั่วด้วยน้ำผึ้งต่างๆนานาส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวตำบลหงาวเนี่ยใส่ใจแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาสัมผัสกับรสชาติ ซึ่งผมเชื่อว่า รสชาติเนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน ทีนี้เนี่ยกาหยูเนี่ยก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยทางชุมชนหรือทางตำบลหงาวเราเองเนี่ยก็จะพัฒนานะครับในเรื่องของศักยภาพของการผลิตสินค้าพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์พัฒนาในเรื่องของเอ่อการทำให้สินค้าของเราเนี่ยนะครับสามารถเทียบเท่ากับที่อื่นได้นะครับเราไม่ได้เฉพาะในในเรื่องของการพึ่งพาของภาครัฐอย่างเดียวเรายังมีภาคเอกชนหรือการรวมตัวกันของ ชุมชนความเข้มแข็งของชุมชนนั่นคือสิ่งที่ ชาวตำบลหงาวหรือกาหยูเนี่ยควร เอาไปใช้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับกาหยูทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพัฒนาในในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วพัฒนาในเรื่องของรูปแบบแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การขายการค้าแม้กระทั่งนะครับรวมถึง กาหยูเราตอนนี้เนี่ยนำไปสู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ อาจจะในเรื่องของ นำพานักท่องเที่ยวเนี่ยให้มันชมสวนกาหยูเก็บกาหยูกินกาหยูสดๆหรือเอาไปใช้ในเรื่องของการไปคั่วกาหยูต่อยกาหยูกินเองหรือการเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สามารถสัมผัสได้นะครับ gastronomy tourism นะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาชอบนะครับในเรื่องของการทำท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยจากรูปแบบที่เรามีปัญหาในด้านของ พื้นที่ของการทำเกษตรในเรื่องของผลิตภัณฑ์กาหยู นะครับในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของการเพาะปลูกกาหยูเนี่ย ในเรื่องพื้นที่ของคนที่เข้ามาอยู่ในชุมชนเนี่ยพัฒนาเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวให้มากนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ชุมชนของเราเนี่ยนะครับได้พัฒนาศักยภาพหรือผลิตภัณฑ์ความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของ กาหยูเนี่ยได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านนะครับที่มาสัมผัสของ เที่ยวชุมชน ชมกาหยูของตำบลหงาวหรือในจังหวัดระนองทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะได้สัมผัสความเป็น ท้องถิ่นการพัฒนาท้องถิ่นการช่วยในเหลือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้อย่างแท้จริงเข้าถึงนะครับแล้วก็สามารถสัมผัสนั้นได้นะครับทุกคนก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทุกๆท่านที่จะมาสัมผัสจะมาเที่ยวนะครับก็สามารถพบกับผมได้ นะครับก็เป็นกำนันมูมูนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียกตัวแทนว่ากำนันมูมูแต่จริงๆก็เป็น ในส่วนของกำนันตำบลหงาวนะครับก็สามารถพัฒนา แล้วก็เข้ามาสู่ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านหงาวนะครับได้ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เรารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากๆค่ะคุณผู้ชมที่ได้มาชมสวนกาหยูเรียนรู้วิธีการคั่วเม็ดกาหยูแบบโบราณเพราะมันไม่ใช่แค่กิจกรรมท่องเที่ยวแต่มันคือการได้สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวบ้านแท้ๆซึ่งหาชมได้ยากในปัจจุบันถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวระนองก็อย่าลืมนะคะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆจากเม็ดกาหยูกันด้วยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าชาวบ้านเขาได้รับการสนับสนุนจากนักท่องเที่ยวอย่างเราๆอย่างน้อยเขาก็มีกำลังใจในการที่จะอนุรักษ์ต้นกาหยูที่ทุกวันนี้ก็เริ่มเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วช่วยกันสนับสนุนเกษตรกรกันนะคะจะได้มีกาหยูหวานๆอยู่คู่กับธรรมชาติเมืองระนองต่อไปค่ะ และวันนี้เวลาของรายการเมืองไทยดีดีหมดลงแล้วไว้คราวหน้ามาเที่ยวด้วยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ